สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาชมรถเข้าใหม่นะคะ มาชมด้านในด้านนอกนะคะ มาชมขั้นตอนการทำสปารถนะคะรถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเรานะคะเป็นตัว หนึ่งจุดหก E CNG โรงงานนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังตามหาตัว CNG โรงงานนะคะใช้แบบปลอดภัยหายห่วงนะแนะนำคันนี้เลยราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ตามหาตัว Altis CNG นะคะบอกเลยว่าอย่าพลาดคลิปนี้เลยเพราะว่าคันนี้นะเข้าใหม่สภาพแรกเข้านะคะก่อนชงก่อนสภาพสวยงามมากๆนะคะมาเดี๋ยวเอมมี่นะคะจะพาลูกค้าเนี่ยไล่ดูด้านในด้านนอกก่อนนะคะตอนนี้นะคะด้านในเนี่ยเบาะนะคะทั้งหมดเลยนะถอดทำสปาอยู่นะคะแต่ว่าเราจะพาลูกค้าเนี่ยเข้าไปดูนะคะในตัวโครงสร้างของภายในรถต่างๆนะคะว่าด้านในเนี่ยไม่มีน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งมาแน่นอนนี่เลยนะคะตอนนี้นะนี่ นะคะหลังจากรถเข้าใหม่นะคะเราก็ทำสปานะคะสปาเบาะหมายความว่านะคะถอดเบาะถอดพรมทุกอย่างภายในรถนะคะไปทำความสะอาดเนี่ยนะ ดูหนังดูอะไรพวกนี้เตรียมความเรียบร้อยพร้อมวางขายกันนะของเราเก็บงานทั้งหมดเลยของตัวรถทุกคันนะคะทั้งหมดนะเล็กๆน้อยๆคือเราเก็บหมดเลยนะคะก็ให้ชมแบบดิบๆเลยนะเผื่อใครแบบอยากดูสภาพรถแรกเข้าเนี่ยนี่เลยคันนี้นะคะคันนี้นะเป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่สีเบจนะนี่เลยบอกก่อนนะว่าเบาะของตัวอัลติสนะสมัยช่วงหน้าแบนหน้าหมูหน้าแบนเบาะค่อนข้างนิ่มมากๆแล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยนะคะ นี่เลยไม่ผ่านการน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยตัดต่อตัดแต่งจมน้ำกับขีกอไม้ไม่มีแน่นอนไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายเป็นรถบ้านนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของรถคันนี้ได้หมดเลยโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะพวงมาลัยเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะคะเกียร์ออโต้นะคะแอร์อนาล็อกปรับมือเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะสำหรับใครที่ดูนะคะเล็งหามองตัวนี้อยู่บอกเลยว่าน่าจะสืบนะคะอ่ายังไงอะนะคะน่าจะเตรียมความพร้อมนะคะข้อมูลต่างๆของตัวรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ารุ่นนี้นะขายดีมากๆนะประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานมากๆนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะคะผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองนะคันนี้นะคะผ่อน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองถูกมากๆนะคะในส่วนของตัวกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะระบบเซ็นทรัลล็อก นะคะ สวยงามมากๆนะคะคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสนโลนะคะรถ สิบสอง ปีไมล์ สองแสนโลถือว่าน้อยนะนะคะลองเปรียบเทียบนะคะเฉลี่ยหารออกปีดูนะคะลูกค้าสบายใจได้เลยวะนะคะ ไมล์เดิมแน่นอนไม่มีการกรอไมล์แน่นอนเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องสักครู่หนึ่งนะคะ อึ๊บ โอ้โห ฝากระโปรงเดิมโรงงานหนักมากๆนะคะนี่เลยฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์ตามอกนะฮะตาปั๊มโตโยต้านะคะเม็ดอาร์ครอยจุดต่างๆนะไม่มีร่องรอยการชนหรือการแกะแงะไขใดๆฝากระโปรงนะฮะน็อตฝากระโปรงสวยงามมากๆนะคะ แต้มสีโรงงานนะห้องเครื่องเดิมๆเลยสวยงามมากๆนะคะตัว ซี เอ็น จี นะคะลูกค้าบางคนเนี่ยไม่อยากใช้พวกแก๊สโดนัท แอล พี จี ไม่ชอบเพราะว่านะคะกลัวห่วงนี้เรื่องความปลอดภัยนะคะแต่บอกเลยว่าตัว ซี เอ็น จี เนี่ยปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะออกจากศูนย์เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคันนี้นะคะคานหน้าคานเดิมโรงงานแน่นอนนะคะแต้มสีบางจุดยังอยู่อยู่เลยนะคะรถสิบสองปีแต้มสียังอยู่ ใครนะคะที่อยากมาชมรถตัวจริงนะคะมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนี่เลยให้ชมด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะคะในส่วนของตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector ไฟตัดหมอกโรงงานนะคะป้ายทะเบียนสองอ่าป้ายทะเบียนกไก่ททงสองแปดห้าเก้านะคะกรุงเทพมหานครเดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพให้นะคะ นี่เลยนะคะสวยงามมากๆตัว หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะภาษีพรบต่อให้ใหม่นะคะหมดปีหกหกเลยนะ นะคะล้อแม็กอลอยโรงงานนะคะแม็กอลอยโรงงานยางใหม่ให้เลยนะคะยางเปลี่ยนใหม่ให้นะคะยางปีสองพันยี่สิบดอกเยอะๆเลยนะคะ โอ้โห ใครที่สนใจตามหาอยู่นะคะบอกเลยว่ารีบมาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะมาลองขับได้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัว ซี เอ็น จี เข้ามาเยอะมากๆนะคะแล้วก็ติดจองไปหลายคันแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ซี เอ็น จี โรงงานก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลยนะคะ อึ๊บ นี่นะคะได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะมาทดลองขับได้เลยนะมาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ ตัว ซี เอ็น จี โรงงานนะคะก็เติมแก๊สเนี่ยนะคะจะเติม จุดเดียวนะคะที่เดียวกันกับตัวเติมน้ำมันเลยนะตัวนี้แหละเป็น ซี เอ็น จี โรงงานแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ สวยงามมากๆ ประหยัดแน่นอนนะคะรุ่นนี้นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึงสองจุดด้วยกันนะคะ สัญลักษณ์นะคะโลโก้ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะ Corolla Altis แล้วก็คิ้วโครเมียมคาดยาวเนี่ยเป็นโครเมียมแท้หมดเลยนะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมแน่นอน นะคะสำหรับนะคะวันนี้ก็พาลูกค้าเนี่ยดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะเพราะว่ารถเนี่ย ให้ชมขั้นตอนนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ทำยังไงอะไรยังไงนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนแน่นอน ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้นะคะ คันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก E CNG ปี สองพันสิบ นะคะราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์ สองแสนโลนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ รีบเลยนะ ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ